AI นี่คือเมกะเทรนด์ที่แบบร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เลยใช่ไหม แต่เคยสงสัยกันไหมว่า เอ๊ะ ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จริง ๆ จากเรื่องนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึก มาผ่าตัดระบบนิเวศการลงทุนใน AI ทั้งหมดเลย เพื่อไปหาคำตอบนั้นด้วยกัน โอเค คำถามนักลงทุนทุกคนตอนนี้ต้องถามตัวเองเลยก็คือ เฮ้ย AI มันวิ่งไปไกลขนาดนี้แล้ว เรายังจะขึ้นรถทันไหมเนี่ย เพราะพอหันไปดูราคาหุ้นแต่ละตัวที่มันพุ่งขึ้นไปเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้จริง ๆ นะว่า หรือว่าเรามาช้าไปแล้ว แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะ มองไปที่ต้นน้ำเลยใน supply chain เนี่ย เราจะเห็นสัญญาณที่น่าสนใจมากเลย คือบริษัทที่ผลิตฮาร์ดแวร์ค่ะ พวกที่เป็นเหมือนอิฐหินปูนทรายสำหรับสร้างเมือง AI ทั้งเมืองขึ้นมาเนี่ย ผลประกอบการเขายังโตเอาเลยนะ นั่นแหละอาจจะเป็นสัญญาณว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการก่อสร้างครั้งใหญ่นี้ มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง เอาละเพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเนี่ย เราจะออกเดินทางไปสำรวจระบบนิเวศนี้ด้วยกันนะ เราจะเริ่มจากหัวใจเลย พวกเซมิคอนดักเตอร์ จากนั้นไปดูเชื้อเพลิง อย่างหน่วยความจำ ไปดูกันว่าใครให้พลังงาน ใครเป็นเส้นเลือด แล้วใครคือผู้ใช้งานตัวจริง และสุดท้าย ใครคือคนสร้าง มาดูกันว่าการเดินทางครั้งนี้จะพาเราไปเจออะไรบ้าง โอเค มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้น ที่ต้นน้ำที่สุดเลย นั่นก็คือกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์หรือพูดง่ายๆ ก็คือหัวใจของ AI ทั้งหมดนั่นเอง และแน่นอนพอพูดถึงหัวใจของ AI จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจาก NVIDIA ผู้นำด้าน GPU แบบไม่มีใครเถียงได้เลย แต่รู้ไหมว่าจุดแข็งจริง ๆ ของ NVIDIA เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวชิปอย่างเดียวนะ มันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าคูเมืองที่แข็งแกร่งมากๆ นั่นก็คือแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า CUDA ลองนึกภาพตามนะว่า CUDA มันเหมือนเป็นภาษาพิเศษ ที่นักพัฒนาเขาใช้คุยกับชิปของ NVIDIA ทีนี้พอนักพัฒนาทั้งโลกใช้ภาษานี้กันหมดแล้วเนี่ย การจะย้ายไปใช้ชิปเจ้าอื่น มันก็เหมือนต้องไปเรียนภาษาใหม่ทั้งหมดเลย มันทั้งยากทั้งเสียเวลา นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าหนีไปไหนไม่ได้เลย
แน่นอนว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ จุดแข็งคือการเป็นผู้นำแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ราคาหุ้นตอนเนี้ยมันได้ใส่ความคาดหวังที่แบบมหาศาลเข้าไปหมดแล้ว มันเหมือนกับการที่เราแทงว่านักวิ่งคนนี้ต้องได้เหรียญทองเลยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาด แค่มีสัญญาณนิดเดียวว่าลูกค้ารายใหญ่ ๆ เริ่มชะลอการลงทุน คุณก็พร้อมจะสะดุดล้มได้แรงมากๆเลย
เพราะฉะนั้นนะการลงทุนใน NVIDIA เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่มองภาพใหญ่มากๆ เชื่อว่า AI มันจะเป็นเหมือนไฟฟ้า เป็นเหมือนอินเทอร์เน็ตในยุคต่อไปเลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องมีหัวใจที่แข็งแกร่งมากๆ พร้อมรับความผันผวนแบบสุดๆ ระหว่างทางได้ เพราะนี่คือหุ้นที่ขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังล้วนๆเลย มาดูผู้เล่นคนถัดไปกันบ้าง Broadcom คนนี้มาในมุมที่ต่างไปเลย เขาคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Custom AI Chip หรือว่าชิปที่สั่งตัดพิเศษ นึกภาพง่ายๆเลยนะถ้า NVIDIA ขายสูทสำเร็จรูปไซส์ S M L Broadcom ก็คือร้านตัดสูทแบบวัดตัวตัดเลยสำหรับลูกค้ารายใหญ่มากๆ อย่าง Google หรือ Meta ที่เขาต้องการชิปที่ออกแบบมาเพื่อระบบของเขาโดยเฉพาะเลย ความเสี่ยงก็คือเนี่ยแหละการพึ่งพาลูกค้าแค่ไม่กี่เจ้า แต่ก็แลกมาด้วยดีลใหญ่ ๆ แล้วรายได้ที่ค่อนข้างแน่นอนจากลูกค้าระดับโลก แล้วก็ปิดท้ายกลุ่มหัวใจกันด้วย TSMC โรงงานผลิตชิปที่สำคัญที่สุดในโลก คือไม่ว่าใครจะออกแบบชิป AI ได้ล้ำขนาดไหนนะ สุดท้ายก็ต้องมาต่อคิวผลิตที่ TSMC อยู่ดี จุดแข็งที่สุดของเขาก็คือการเป็นคนขายพลั่วในยุคตื่นทองนี่แหละ คือได้ประโยชน์จากเทรนด์ AI ทั้งหมดเลย โดยที่ไม่ต้องไปนั่งเดาว่าใครจะชนะ แต่แน่นอนก็ต้องคอยจับตาดูความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ให้ดีๆ เลย โอเค ถ้าเมื่อกี้ชิปคือสมองของ AI ส่วนต่อไปที่เราจะไปดูกันก็คือ เชื้อเพลิงและความทรงจำของมัน เพราะสมองที่ฉลาดแค่ไหน ถ้าไม่มีข้อมูลให้เรียนรู้ แล้วก็ไม่มีที่ให้เก็บความรู้ที่เรียนมา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหม
ในโลกของการเก็บข้อมูล AI นะ มันจะมีเทคโนโลยีหลักๆ อยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือ NAND Flash หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า SSD นั่นแหละ อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับโต๊ะทำงานของเราเลย คือหยิบของได้เร็วมาก เหมาะกับงานที่ AI ต้องดึงข้อมูลมาใช้บ่อยๆ ต้องการความเร็วสูง ส่วนอีกแบบก็คือ HDD อันนี้เปรียบเหมือนโกดังเก็บของขนาดใหญ่เลย จุดเด่นคือราคาต่อความจุมันถูกมาก เหมาะกับการเก็บข้อมูลดิบแบบมหาศาล เพื่อรอวันเอาไปเทรน AI
โอกาสของกลุ่มนี้ชัดเจนมากเลย แต่ความเสี่ยงที่ต้องรู้ไว้เลยก็คือ ธุรกิจนี้มันเป็นวัฏจักร หรือ cycle พูดง่ายๆก็คือ มันจะมีช่วงที่ของขาดตลาด ราคาพุ่งปรี๊ด ทุกคนก็แห่กันไปสร้างโรงงานเพิ่ม แต่พอสร้างเสร็จปุ๊บ ของดันล้นตลาดซะงั้น ราคาก็เลยดิ่งเหว วนลูปไปแบบนี้แหละหุ้นในกลุ่มนี้เลยจะขึ้นลงรุนแรงมากๆ ตามรอบของมัน เอาล่ะ ส่วนประกอบต่อไปเนี่ย หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะ นั่นก็คือ พลังงาน พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ซ่อนอยู่แต่ขาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวสำหรับระบบ AI แล้วนี่คือความจริงที่อาจจะทำให้ตกใจกันได้เลยนะว่า Data Center สำหรับ AI แค่ที่เดียวเนี่ยสามารถกินไฟได้เท่ากับเมืองเล็ก ๆ ทั้งเมืองเลย นั่นหมายความว่ายิ่ง AI โตเท่าไหร่ ความต้องการพลังงานแล้วก็ระบบที่จะมาจัดการพลังงาน ให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็จะยิ่งสำคัญมากขึ้นเป็นเงาตามตัวเลย และตรงนี้แหละคือจุดที่บริษัทอย่าง Vicor เข้ามามีบทบาทเลย ถ้า Data Center คือเมืองทั้งเมือง Vicor ก็คือคนสร้างโรงไฟฟ้า และวางระบบสายส่งอัจฉริยะในเมืองนั้นนั่นเอง เขาเชี่ยวเรื่องการแปลงไฟ จัดการพลังงานให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้ชิป AI แพงๆ เนี่ยได้รับไฟที่นิ่งและเสถียรที่สุด ถือเป็นผู้เล่นในตลาดเฉพาะทางที่น่าสนใจมากๆ เลย ไปกันต่อเลย เรามีสมองแล้ว มีพลังงานแล้ว คราวนี้มาดูกันที่ระบบประสาท หรือเส้นเลือดของ AI กันบ้าง ซึ่งก็คือเครือข่ายที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ให้สื่อสารกันได้แบบเร็วสุดๆ ในโลกของ Data Center เนี่ย การเชื่อมต่อข้อมูลมันก็เหมือนระบบโลจิสติกขนาดใหญ่เลยนะ มันจะมีตั้งแต่ทางด่วนพิเศษที่ใช้แสงหรือ optical ในการส่งข้อมูลไกลๆ มีรถบรรทุกความเร็วสูงที่เป็นชิปพิเศษสำหรับส่งข้อมูลระหว่างเซิร์ฟเวอร์ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือส่วนประกอบพื้นฐานอย่างถนนและสะพาน พวกสายเคเบิลหัวต่อต่างๆ ที่ทำให้ทุกอย่างมันเชื่อมกันได้แบบไม่มีสะดุด โอเค เราดูชิ้นส่วนต่างๆ มาครบแล้วเนอะ คราวนี้มาดูกันว่า แล้วใครล่ะ คือลูกค้ารายใหญ่ที่สุดที่กว้านซื้อของพวกนี้ไปใช้ คำตอบก็คือกลุ่มที่เรียกว่า Hyperscalers ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือพวก Big Tech เจ้าของบริการคลาวด์นั่นแหละ Google Amazon Microsoft ที่เขาสร้าง Data Center ขนาดมหึมา เพื่อให้บริการคนทั้งโลก ถ้ายกตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลย ก็คงเป็น 2 เจ้านี้ Alphabet หรือ Google ที่ลงทุนมหาศาลกับ AI ทุกอย่างเลย แล้วก็ Amazon ที่มี AWS ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกค้าที่ซื้อฮาร์ดแวร์ AI เยอะที่สุดในโลก คือ 2 บริษัทนี้เนี่ยนะเขาเป็นทั้งคนสร้าง demand มหาศาลให้เกิดขึ้น และในขณะเดียวกัน ก็เป็นคนที่ได้ประโยชน์จากเทคโนโลยี AI มากที่สุดด้วย เป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ใช้นั่นเอง และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานีสุดท้ายของการทัวร์ครั้งนี้แล้วนะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สร้าง หรือบริษัทที่ทำหน้าที่ประกอบและทดสอบฮาร์ดแวร์ทั้งหมด ให้มันใช้งานได้จริง เรียกว่าเป็นทีมงานเบื้องหลังที่สำคัญสุดๆ แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนะ ก็เหมือนกับโรงงานประกอบรถยนต์ แล้วก็ศูนย์ QC คือบริษัทอย่าง Celestica Sanmina เนี่ย เขาจะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราคุยกันมา มาประกอบร่างให้กลายเป็นเซิร์ฟเวอร์ AI ที่ใช้งานได้จริง ในขณะที่บริษัทอย่าง Teradyne เขาคือคนสร้างเครื่องมือทดสอบสุดไฮเทค เพื่อให้แน่ใจว่าชิปทุกตัว ทุกตัวเลยนะ ทำงานได้สมบูรณ์แบบ 100% ก่อนจะส่งออกจากโรงงาน พอเราเดินทางมาจนสุดทางแล้วนะ ข้อสรุปที่มันชัดเจนมากๆ เลยก็คือ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับโลก AI เนี่ย มันยังไม่จบนะ เรายังอยู่ในเฟสของการก่อสร้างอยู่เลย ยังไม่ใช่ช่วงของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้น กรอบความคิดสำหรับการลงทุนในธีมนี้ก็น่าจะเป็นแบบนี้ข้อ 1 เลย ยอมรับก่อนว่าเรายังอยู่ในช่วงสร้างบ้าน ยังไม่ใช่ช่วงจัดปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่ 2 คือให้ตระหนักว่าธุรกิจในระบบนิเวศนี้มันยังโตได้อีก 3 คือเลือกบริษัทให้มันเข้ากับสไตล์การลงทุน ความเสี่ยงที่เรารับไหว และสุดท้ายข้อ 4 คือต้องเข้าใจความเสี่ยงเฉพาะทางของแต่ละกลุ่มธุรกิจให้ดีจริง ๆ และสุดท้ายนี้เมื่อแผนที่ของโลก AI ทั้งใบ มันถูกกางออกตรงหน้านี้แล้ว คำถามสำคัญที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในมุมมองของแต่ละท่าน จุดไหนบนแผนที่นี้ที่จะกลายเป็นขุมทรัพย์แห่งต่อไป